สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดนครนายกกับบ้านสวนเป็นสวนทุเรียน ผลไม้มากมายหลายชนิด เป็นสวนผลไม้ผสมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในสวนทุเรียนสวนผลไม้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในบ้านเรามาฟังข้อมูลคร่าวๆกันก่อนนะครับ เป็นบ้านสวนอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้เมืองนครนายกนะครับ มีผลไม้มากมายหลายชนิด ก็จะมีทุเรียนหลายสายพันธุ์ อายุประมาณ สี่ ปี รวมประมาณ แปดสิบห้า ต้นนะครับ แล้วก็จะมีผลไม้อื่นอีกหลายอย่างนะครับ ก็จะมีมะม่วง ฝรั่ง เงาะ มังคุด ลองกอง กระท้อน แล้วก็จะมีกระท่อม ไม้สักทอง ไม้พะยูง ไผ่หวาน และผลไม้อื่นอีกหลายอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตที่ผ่านหน้าบ้านของเรานะครับ แยกมาจากถนนรังสิตนครนายก หมายเลข สามศูนย์ห้า เข้ามาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนด้านข้างฝั่งทางซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ความยาวฝั่งทางนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับ ก็จะมีซุ้มประตูอยู่ มีประตูเหล็กเปิดปิดนะครับ ส่วนรั้วก็จะมีลวดหนามล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็จะมีไม้ดอกนะครับ เป็นเฟื่องฟ้าหรือดอกกระดาษนะครับ ปลูกรอบบริเวณรอบรั้วเลยนะครับ เราจะเดินมาดูด้านข้างฝั่ง ทางขวานะครับฝั่งทางนี้ก็เป็น ด้านข้างฝั่งทางขวาก็จะติดถนนสาธารณะเรียบคลองนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตรเลียบคลองไปนะครับ ส่วนคลองน้ำตรงนี้ก็จะเป็นคลองพรหมณีนะครับมีน้ำตลอดทั้งปีน้ำไม่เคยแห้งนะครับน้ำตรงนี้ก็จะ ไหลเข้าไปใน สระน้ำที่อยู่ในสวนของเรานะครับแล้วเราจะเดินเข้าไปดูกันนะครับ เป็นบ้านสวนอีกหลังหนึ่งนะครับที่ติดถนน ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับความยาวของถนนรวมกันก็ประมาณ เกือบสองร้อยเมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางนี้หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ถนนเส้นนี้เข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับมีถนนเลียบคลองสองฝั่งเลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับอยู่ใกล้ ตัวเมืองนครนายกเจ็ดกิโลนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะเส้นนี้นะครับความยาวประมาณห้าสิบแปดเมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ลมพัดผ่านเย็นสบายนะครับ เราเข้ามาชมบริเวณพื้นที่ของสวนกันก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหน้าของสวนนะครับ ก็จะมีถนน ทางเดินเป็นคอนกรีตนะครับปูด้วยหินอ่อนรอบบริเวณพื้นที่ของสวนเลยนะครับ แล้วเราจะเดินไปรอบสวนกันเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของกระท่อมนะครับกระท่อมตรงนี้ปลูกไว้เยอะมากนะครับประมาณเป็นร้อยต้นนะครับ แล้วก็จะมีผลไม้รวมอยู่ตรงนี้หลายอย่างนะครับ เป็นเงาะมังคุดลองกองกระท้อนนะครับ หลายอย่างกล้วยนะครับอยู่ในบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับส่วนทุเรียนก็จะปลูกไว้อีกโซนหนึ่งนะครับแล้วก็ทางเข้าบ้านนะครับ เราจะเดินตาม ถนนที่ทำไว้รอบสวนนะครับ รอบสวนของเราก็จะมี รั้วที่เป็นรั้วลวดหนามนะครับชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีรั้วที่เป็นไม้ประดับนะครับเป็น ดอกเฟื่องฟ้านะครับหรือดอกกระดาษ ปลูกบริเวณรอบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไผ่หวานนะครับปลูกไว้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เรียงตาม แปลงที่ดินของเราไปนะครับแนวเขตแดนเลยนะครับ ส่วนเนื้อที่ของบ้านสวนนะครับ เนื้อที่ตามเอกสารสี่ไร่พอดีนะครับ ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จ มีทั้งหมดสองโฉนดนะครับโฉนดละสองไร่พอดี ตรงที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะครับเป็นโฉนดที่หนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับที่ติดถนนคอนกรีตด้านหน้าบ้านนะครับ ส่วนตำแหน่งพิกัดของบ้านสวนนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ส่วนราคายกแปลงนะครับ รวมทั้งหมดทั้งบ้าน ทั้งเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะครับ ราคา สิบสอง ล้านบาทนะครับ ราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของบ้านสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ถ้าหากท่านสนใจบ้านสวนนะครับ เข้าชมพื้นที่จริงกันก่อน และถ้าหากท่านต้องการที่จะซื้อนะครับ สามารถต่อรองราคากับท่านเจ้าของบ้านสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง ท่านสามารถกดดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสระน้ำที่อยู่ภายในสวนแล้วนะครับ สระน้ำก็จะอยู่ตรงด้านหลังของบ้านนะครับ ขนาดความใหญ่ของสระน้ำนะครับ ประมาณ สอง งาน ส่วนความลึกก็ประมาณ สาม เมตรกว่าๆนะครับ ส่วนน้ำที่อยู่ในบ่อก็จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากคลองพรหมณีที่อยู่ด้านข้างของแปลงที่ดินของเรานะครับ น้ำไม่เคยท่วมนะครับ แต่น้ำก็ไม่เคยแห้ง ตอนนี้เราเดินมาถึงโซนด้านหลังของสวนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของทุเรียนนะครับ ที่เราเห็นก็จะเป็นเรือนเก็บอุปกรณ์นะครับ เก็บอุปกรณ์ที่ไม่ใช้แล้วก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ ทุเรียนตรงนี้นะครับ สวยๆงามๆนะครับ ใบเขียวๆมันๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นโซนทุเรียนนะครับ แล้วก็บริเวณริมสระน้ำก็จะมีกล้วย มีผลไม้หลายอย่างนะครับ มีทั้งเงาะ มีทั้งทุเรียนนะครับ อยู่บริเวณริมขอบสระนะครับ ไม้สักทองนะครับ เป็นร่มเงาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีสะเดาด้วยนะครับ มีหลายอย่างนะครับ มีทั้งผักกินได้สมุนไพร แล้วก็ผลไม้ต่างๆมากมายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงาะนะครับ นี่ก็เป็นมะยงชิดนะครับ สักทอง ให้ร่มเงาดีมากเลยนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ บริเวณพื้นที่รอบข้างนะครับ ของแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นที่นานะครับ ไม่มีอะไรที่มาปิดบังให้ลมพัดผ่านนะครับ ลมจะพัดผ่านได้ตลอดนะครับ ไม่มีอะไรมาบดบังนะครับ มะยมนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใบเขียวๆทั้งนั้นนะครับ มีสระน้ำอยู่บริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะทำให้พื้นดินชุ่มชื้นนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ก็จะชุ่มชื่นเขียวงามไปด้วยนะครับ ริมสระน้ำก็จะมีทุเรียนหลายต้นพอสมควรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของแปลงที่สองนะครับ เป็นโฉนดที่สองนะครับ ด้านหลังก็จะมีประตูทางเข้าบ้านอีกประตูหนึ่งนะครับ ก็จะติดถนนสาธารณะเรียบคลองนะครับ คลองด้านหลังก็จะเป็นคลองพรหมณีนะครับ ที่เราดูก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นคลองน้ำขนาดใหญ่ มีน้ำตลอดทั้งปี น้ำไม่แห้งนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่สวยงามนะครับ ติดถนนสองด้าน มีคลองน้ำขนาดใหญ่ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่แห้งนะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่บริเวณโซนด้านหลังของแปลงที่ดินแล้วนะครับ เขียวไปทั้งพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ ในสระน้ำก็จะมีปลามากมายหลายชนิดนะครับ ที่ท่านเจ้าของบ้านสวนท่านได้เอามาปล่อยไว้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นที่นานะครับ ตอนนี้ข้าวกำลังเขียวงามนะครับ ลมพัดผ่านตลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านสไตล์น็อกดาวน์ยกพื้นสูงนะครับ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ติดแอร์ไว้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีโซนหน้าบ้านนะครับ มีระเบียงด้านหน้านะครับ มีม้าให้นั่งชมวิวนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ราคาสร้างอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับ ก็จะมีครัวด้านนอกนะครับ มีที่นั่งเล่นที่นั่งทานอาหารอยู่ทางด้านนอกนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นครัวนะครับ เราเดินเข้าไปดูครัวกันเลยนะครับ ครัวก็จะอยู่โซนด้านนอกนะครับ มองจากตรงนี้ไปเราก็จะเห็นวิวเขาทางด้านเขาพระนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ก็จะมีทางเดินรอบบ้านนะครับ ทางเดินก็จะทำไว้อย่างดีนะครับ เป็นถนนทางเดินคอนกรีตนะครับ แล้วก็จะปูด้วยหินอ่อนสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าบ้านนะครับ ทำไว้อย่างสวยงามนะครับ มีต้นไม้หลายๆอย่าง มีผลไม้มากมายหลายอย่างนะครับ พื้นที่สวยงามมากนะครับ ลักษณะแปลงที่ดินก็เป็นแปลงที่สวยนะครับ ลมพัดผ่านตลอดเลยนะครับ มีผลไม้ มีสมุนไพร มีไม้ยืนต้นหลายอย่างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากล้องเราตอนนี้รู้สึกว่ามันจะสั่นๆนะครับ ทำให้ท่านดูแล้วรู้สึกจะเวียนเวียนหัวนิดนึงต้องขออภัยนะครับ ช่วงที่เราถ่ายทำแดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แต่ว่าไม่ทำให้ร้อนนะครับ มีความเย็นลมพัดผ่านอย่างเดียวนะครับ เราเข้ามาดูภายในบ้านกันเลยนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ มีสองชั้น เราเข้ามาเป็นชั้นล่างนะครับ ติดแอร์ไว้หนึ่งตัวภายในชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างก็จะมีหนึ่งห้องเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับ มีพัดลมสองตัวนะครับ ปูด้วยกระเบื้องหินอ่อนสวยๆนะครับ มีกระจกรอบด้านนะครับ มีทีวีจอขนาดใหญ่อยู่หนึ่งเครื่องนะครับ บ้านหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ยังไม่ได้เข้ามาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูด้านหลังบ้านนะครับ ถ้าหากเราเปิดประตูตรงนี้ออกนะครับ ลมก็จะพัดผ่านเย็นสบายมากเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะครับ มีลมพัดผ่านตลอดเวลามีหนึ่งห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องหินอ่อนไว้อย่างสวยงามนะครับ เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ซื้อบ้านสวนหลังนี้นะครับ ท่านได้บ้านหลังใหม่ๆนะครับ ราคาสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับ เราจะขึ้นไปบนชั้นสองกันนะครับ ชั้นสองเราขึ้นมาก็จะวิวสวยงามเลยนะครับ เราก็จะมีวิวสวยๆให้เราเห็นนะครับ อยู่บนชั้นสอง มองไปก็จะเห็นสระน้ำเห็นต้นไม้เห็นวิวเขาสวยๆนะครับ ลมก็จะพัดผ่านตลอดนะครับ ด้านชั้นสองก็จะมีระเบียงหน้าบ้านขนาดใหญ่นะครับ มีหนึ่งห้องนอนนะครับ ติดแอร์ไว้หนึ่งตัว มีกระจกรอบด้านเลยนะครับ สวยงามมาก ท่านที่สนใจบ้านสวนนะครับ หลังนี้เข้าชมพื้นที่ได้เลยนะครับ ส่วนระเบียงหน้าบ้านขนาดใหญ่นะครับ จะกางเต็นท์นอนตรงหน้าบ้านก็ได้นะครับ นั่งชมวิว นั่งดูดาว นั่งสังสรรค์ บรรยากาศดีๆ ลมพัดผ่านเย็นสบายนะครับ เราจะไปดูบ้านหลังที่สามกันนะครับ บ้านหลังที่สามก็จะอยู่ด้านข้างของบ้านหลังใหญ่นะครับ บ้านก็จะทำด้วยวัสดุอย่างดีนะครับ ออกแบบตกแต่งได้อย่างสวยงาม น่าอยู่นะครับ บ้านทุกหลังติดแอร์ไว้ทุกหลังทุกห้องนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านหลังที่สาม เราเดินขึ้นไปดูด้านบนกันเลยนะครับ บ้านหลังที่สามนะครับ ด้านบนก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำ มีระเบียงหน้าบ้านนะครับ บ้านทุกหลังก็จะทำกระจกรอบด้านสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ ปูด้วยหินอ่อนอย่างสวยงาม อยู่ใต้ร่มไม้ ลมพัดผ่านเย็นสบายๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นด้านข้างของบ้านนะครับ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ หนึ่งห้องน้ำ ลมก็จะพัดผ่านเข้าได้หลายทางนะครับ มีต้นสะเดานะครับ อยู่ด้านหน้าบ้าน ให้ร่มเงาดีมากเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าบ้านนะครับ ก็จะปลูกไม้ประดับไม้ดอกไว้หลายชนิดนะครับ ทางที่เราเดินเข้าบ้านก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับออกดอกสวยๆงามๆหลายชนิดแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ บ้านทุกหลังทุกห้องก็จะติดแอร์ไว้ทั้งหมดนะครับ บ้านหลังใหญ่นะครับ กับบ้านหลังเล็ก จะสร้างอยู่ที่ริมสระน้ำนะครับ บรรยากาศดีมาก ลมก็จะพัดผ่านตลอดนะครับ ไม่เปิดแอร์ก็ได้นะครับ เปิดกระจกไว้นะครับ เปิดหน้าต่างไว้ ลมก็จะพัดผ่านเข้าตลอดนะครับ ส่วนบริเวณริมสระน้ำนะครับ ก็จะมีต้นทุเรียนนะครับ ไม้สักทอง และก็ต้นไม้อื่นอีกหลายชนิดนะครับ สวยๆงามๆนะครับ ได้รับความชุ่มชื้นจากน้ำในสระนะครับ สระน้ำของเราก็จะมีน้ำตลอดทั้งปี น้ำไม่แห้งนะครับ ในสระน้ำก็จะมีปลาอยู่หลายชนิดนะครับ เป็นบ้านสวนอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร ใกล้ตัวเมืองนครนายก การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ ติดถนนสองด้าน ติดคลองน้ำขนาดใหญ่นะครับ ท่านที่สนใจบ้านสวนหลังนี้นะครับ นัดดูที่ดินได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ